สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้หนึ่งเม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ไปดูไร่องุ่นคุณยายครับพื้นที่บนเนินเขาตกแต่งอย่างสวยงามทีเดียวขอบอกเลยครับว่าองุ่นไร่คุณยายหวานจับใจจริงๆครับวิธีการปลูกนั้นจะเป็นอย่างไรองุ่นจะหวานขนาดไหนไปชมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมยังตระเวนอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการทำเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับบอกได้เลยว่านี่คือ สวนองุ่นคุณยายใช่ไหมไร่องุ่นคุณยาย
ไร่องุ่นคุณยายที่นี่ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับแต่ละพันธุ์ก็มีรสชาติที่อร่อยมากทำให้มีคนมาจับจององุ่นของคุณยายเยอะเลยทีเดียวเราไปชมวิธีการปลูกการดูแลของไร่องุ่นคุณยายกันต่อเลยครับ
ไร่องุ่นคุณยาย
คุณยาย
ซึ่งดูแล้วโอ้โหสวยงามอลามตาจริงๆครับเขาทำอย่างไรถึงให้ได้องุ่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
อ่า ประวิชยาดาชัยเลิกค่ะ ชื่อเล่นแดง
แต่
ค่ะ
พี่แดงนะขออนุญาตเรียกว่าพี่แดงเนาะยังไม่ได้แก่เลย
ค่ะ
<laughs> อีกท่านหนึ่งก็คือ
ผม อืมชื่อเนียนครับ
ครับ พี่เนน
ครับผม
ครับเป็นผู้ที่
ช่วยดูแล
คนดูแลไร่องุ่นคุณยายไร่องุ่นของพี่แดงนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นดีเจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดอกรักนะ
ครับ
พี่น้องอาจจะฟังคุ้นเคยกับเสียง
ครับ
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับทั้งหมดเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางพี่แดงและก็ทางพี่เนน
ครับ ครับผม
นะครับถึงการทำองุ่นที่ได้เป็นองุ่นปลอดสารพิษด้วยนะเป็นใช้อินทรีย์อย่างเดียว
ครับผม ครับผม
นะครับใครไปใครมาก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
บริโภคได้เลย
ครับ
ไม่มีสารพิษอยู่
ไม่มีสารพิษแน่นอนครับ
ครับทั้งหมดพี่แดงปลูกไว้ทั้งหมดกี่ไร่
ประมาณสิบไร่อะค่ะ
ประมาณสิบไร่
ประมาณสิบไร่ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
ปีนี้ค่ะปีที่สาม
ปีนี้เป็นปีที่สามเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ค่ะ พันธุ์ที่เห็นนี่คือ Black Opal
Black
Black Opal ค่ะ
Opal
ค่ะ แต่ในในไร่ของเราเนี่ยจะมีอยู่สี่พัน
มีอยู่สี่พันด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะ Black Opal นี่มากที่สุด
ความแตกต่างทำไมถึงมาเลือก Black Opal มากที่สุด
มันเคยเคยไปลองชิมแล้วมันอร่อยดีค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพงไม่แพงนี่หมายถึงว่า
เอา
ดีกับเราหรือดีกับผู้บริโภค
ดีกับผู้บริโภค
ดีกับผู้บริโภคใช่ไหม
อ่ะ
Black Opal มีเมล็ดไหม
ไม่มีเมล็ดค่ะ
เป็นองุ่นไร้เมล็ด
องุ่นองุ่นไร้เมล็ด
ขายตามท้องตลาดเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยอายุตอนนี้สามปี
ค่ะ
ที่ออกดอกมันจะออกดอกติดผลเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณสี่เดือน ถึงเก็บตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มออกดอกจนถึงเก็บผลผลิตหมดประมาณสี่เดือน ใช้เวลาประมาณสี่เดือน
ติดดอกดอกบานผสมเกสรอยู่เป็นลูกติดผลอยู่จนเก็บเกี่ยวนี่ใช้เวลาประมาณสี่เดือน
ค่ะ
สี่เดือนอย่างอย่างสมมุติว่าพี่ปลูกไว้เนี่ยอย่างพื้นที่เนี่ยคิดยังไงว่าเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ อย่างร่องหนึ่งแถวหรือแบบนี้ คำนวณได้ไหมหรือว่าช่อหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
เอ่อถ้าเป็นช่อเนี่ยได้อยู่ค่ะน่ะประประประมาณได้อยู่
ครับ ประมาณว่าสัก
ค่ะ
ช่อหนึ่งส่วนใหญ่ประมาณสักหนึ่งกิโล
ค่ะ โล โล โลกว่าสองโลอย่างเงี้ยค่ะ
กิโลกว่าๆราคากิโลละ
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับคุณผู้ชมทั้งหมดมีอยู่พื้นที่ประมาณสักสิบไร่เศษๆเห็นจะได้อ่ะก่อนจะคุยลึกไปกว่านั้นเดี๋ยวจะถามนิดหนึ่งการขั้นตอนการปลูกองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันปลูกได้ทั่วประเทศไหมหรือว่าที่พื้นที่นี้เชียงใหม่ถูกไหม
ครับ
ที่อื่นปลูกได้ไหม
ปลูกได้ครับ
ปลูกได้เหมือนกัน
ครับปลูกได้เหมือนกัน
มันมีผลกระทบอย่างอื่นไหมว่าความอุดมสมบูรณ์รสชาติที่มันเปลี่ยนไปไหม
มันก็อยู่ที่การใส่ปุ๋ย บำรุงปุ๋ยบำรุงต้นอะไรเงี้ย
การดูแล
การดูแลที่
พี่เนนมีวิธีการดูแลองุ่นของพี่แดงยังไงครับถึงได้ออกมาดี
ก็มีส่วนมากมีปุ๋ยคอก มาใส่
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยคอก
ครับใช้ปุ๋ยคอก
ไม่ค่อยใช้เคมีเลย
ครับ
และการใช้ทางใบการใช้กอแก้วนาโน
ครับ
นะเป็นยังไงใช้ในช่วงไหนบ้าง
ก็ ใช้ช่วงตอนที่ว่าติดผลแล้ว แล้วก็ตอนเริ่มออกดอก
ติด ตอนเริ่มออก
ช่อต้นติดช่อ
ตอนตอนแทงช่อออกมา
ช่อครับครับ
ฉีดอัตราการฉีดเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เป็นพืชที่สนใจมากสำหรับองุ่น
จากการฉีดก็ใส่กรดแก้วนาโน
นะ
เก้าสิบซีซี
ครับ
แล้วก็ แคปซูลสองเม็ด
เก้าสิบซีซีชนิดน้ำกอแก้วนาโนชนิดน้ำบวกด้วยแคปซูลอีกสองเม็ด
ครับ ครับผม
ผสมน้ำทั้งหมดเท่าไหร่
สองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรพี่ฉีดได้ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่
พื้นที่ กะอะไรเนี่ย
ในสองร้อยลิตร
เนี่ยค่ะประมาณประมาณแปลงหน้า
ถ้า
แปลงนี้ทั้งหมดนี่จะกี่ไร่ได้พี่เนี่ยแปลงนี้ที่เห็น
อืมน่าจะประมาณไร่
เพราะองุ่นเป็นพืชที่กินอาหารเยอะ
น่าจะประมาณ
อื
ประมาณประมาณประมาณ
ไร่
ม
ไร่ได้
ต้นทุนพี่ในการปลูกองุ่นต้องทำมุ้งครอบอย่างนี้ทั้งหมดไหมถ้าเราไม่ทำได้ไหม
เราไม่ทำก็ได้ครับ แต่เรามันไม่ปลอดสารพิษ
ไม่ปลอดสารพิษเรื่องแมลงรบกวนก็อาจจะมีผลกระทบ
คือหนึ่งเรื่องแมลงรบกวน ครับผม
แต่ว่าเนี่ยเราทำแบบนี้มีมุ้งครอบอย่างดี
ครับ
เรื่องแมลง
ค่ะแมลง
กันได้เลย
กันได้เลยครับ
กันได้
สบายใจได้นะเชื้อโรคต่างๆไม่ต้องใช้ยาด้วยใช่ไหม
ครับ
เคมีไม่ต้องใช้เลย
ครับ
อืมลงทุนสูงไหม แต่ละ แปลงแต่ละไร่
ก็มันเลอะมันลงทุนไปทีละน้อยค่ะอย่างมุ้งนี่กางไปทีละแปลงเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้กางมุ้ง
ครับ
พอดีว่าพอองุ่นเริ่มสุกอ่ะ นกมันมาจิกกิน
อ่า
ก็เลย ก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงป้องกันไม่ให้นกมาจิกกิน
ครับ อื
ก็เลยพอแปลงนี้เริ่มจะสุกก็ซื้อมุ้งมากาง
ม ครับ
มันก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้แมลงพวกหนอนผีเสื้ออะไรเข้ามาเกาะบางไข่
อ๋อ ทีนี้ได้ทั้งหมดเลยนะป้องกันพวกแมลงต่างๆพวกนกต่างๆพวกศัตรูขององุ่นทั้งหลายแหล่
ครับ
กันได้ทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็ประหยัดในเรื่องของการ
ใช้
ใช้ยาใช้เคมีต่างๆไปในตัว
ใช้
ครับ
ควบคุมได้แล้วก็ปลอดสารพิษด้วย เนี่ยแปลงเนี้ยนี่อีกเมื่อไหร่จะเก็บได้ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ประมาณเดือนเมษา
ประมาณเดือนเมษา
ค่ะ
ต้นเนี้ยครับอยากจะให้คุณผู้ชมดูนิดนึงอ่ะขึ้นมานิดนึงพี่นี่มันต้นใหญ่นี่มันต้นไม้หรือต้นอะไรครับเนี่ย
ตัดต่อได้ไหม ตัดต่อได้ไหม
นี่ นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้นนี้มันเป็นการซื้อต้นแก่มา
อ๋อ
มันเป็นการซื้อต้นโตมา
นี่ ซื้อต้นโตที่ซื้อมาได้ด้วยเหรอมาปลูกได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะ
อันนี้ซื้อต้นโตมาเพราะว่าการปลูกครั้งแรกเราไม่รู้ว่ามัน มันยังไงมันจะดีคิดว่าซื้อต้นต้นโตแบบนี้มาเนี่ยมันจะได้ผลเร็วแต่ก็ปรากฏว่า
ครับ อ่าฮะ
ต้นเนี้ยค่ะต้นเนี้ยเป็นเป็นต้นเล็กๆ
เรื่องเล็ก
ครับอ่าไหนไหนเอ่ยทางไหนพี่
ต้นต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่าโน่นโน่นโน่นนะคะเนี่ย
เล็กๆแบบนี้เหรอ อย่างนี้
อ่าอ่า
อย่างนี้
อ่าค่ะ
ครับอย่างนี้
อันเนี้ยอันนี้ตอนซื้อมาก็มันจะประมาณเนี้ย
อ่า
กิ่งมันจะประมาณเนี้ย
อ่าซื้อมาตอน
เอามาปลูกก็ปรากฏว่ามันมันให้ผลพร้อมกัน
เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็มันมันเป็นการออกผลนี่มันเป็นฤดูไหมเป็นหรือมันเป็นยังไงพี่พี่เนน
มันไม่ใช่เป็นฤดูครับพอเราเก็บเกี่ยวชุดนี้เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็พักกิ่งไว้สักหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็แต่งใหม่
แต่งใหม่
ครับ
มันก็จะออกอีก
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยปีนึงมันออกได้กี่ครั้งล่ะ
ถ้าสมมติถ้าใช่จริงๆก็ปีหนึ่งสามครั้ง
โอ้โหปีละสามครั้ง
หรือปีหนึ่งสองครั้งประมาณเนี้ย
มันปีสองครั้ง
อย่างน้อยๆก็ปีละสองครั้ง
ครับผม
ดูแลดีๆใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ทำให้ออกได้ปีละสองครั้ง
ครับ
ในพื้นที่แปลงเนี่ยพี่ ถามนิดหนึ่งรายได้ ไม่ต้องบอกจริงก็ได้ฮะเอาคร่าว
ไม่ค่ะ คือ คือองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งมันจะให้ผลสองครั้ง
ๆครับ
มันจะมีฤดูของการออก
การออกฮะฮะ
ค่ะ แต่ทีนี้ว่าเราทำให้มันหมุนเวียนให้มันได้ออกทุกเดือน
ครับ
พอบางบางบางชุดเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ในฤดูมันก็จะให้ผลน้อย
ครับ
มันเลยเอามาประเมินรายได้ไม่ได้
อืมแต่ว่า
<laughs> แต่ว่าที่อยู่ในฤดูก็โอเคอะค่ะ
ครับ ที่มีวิธีการทำให้มันออกได้ทุกเดือนคือออกสองครั้งก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกให้มันตรงฤดูทีเดียวพยายามทำหมุนวนให้มันออกมีขายทั้งปีอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ผลผลิตดีกว่า ราคาดีกว่าไหม
ราคาเดิม
อ๋อเป็นราคาเดิมตายตัวอยู่เลย
ค่ะ
อืมทีนี้ต้นทุนในเรื่องการดูแลในเรื่องของการใส่ปุ๋ย พูดวนมาที่กอแก้วนิดหนึ่งการใช้สองเม็ดน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
กับอีกกี่ซีซีนะ
เก้าสิบซีซี
เก้าสิบซีซีในการฉีดแต่ละครั้งกี่วันพี่ฉีดครั้งหนึ่ง
สิบวันครั้ง
สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้ก็ประหยัดเหมือนกันนะพื้นที่อย่างนี้แล้วผลของการฉีดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
ก็ดีครับเนี่ยดูสักเขตดูเนี่ย
ถามพี่แดงเป็นไง
เออ
ลุงเนนพี่แดงก็ฉีดแล้วผลออกมาเป็นไงใช้กอแก้ว
มันก็โอเคค่ะองุ่นก็ยังออกออกออกลูกได้เยอะอยู่
พวงหนึ่งประมาณกี่กิโลครับแม่แดง ใช้กอแก้วแล้วอ่ะ
อ่า มัน มันก็ไม่แน่ค่ะ อย่างประมาณอันนี้อันนี้นี่ถ้าโตเต็มที่จะเกือบกิโล
อ๋อ โอ้โห
อือหือโตเต็มที่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
ค่ะ เกือบเกือบกิโลค่ะ
ครับ
มาหกเจ็ดขีดขึ้นไป
ค่ะ อ่าอย่างอย่างพวงเมื่อกี้นะเกือบสองโล
ครับ
อืม
แล้วแต่
เพราะว่า
เออสวยนะ
ช่วย
ผมยังไม่เคยเข้ามาชมองุ่นอย่างนี้จริงๆจังๆสักครั้ง ถามพี่เนนการฉีดไปกี่วันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือความแตกต่างจากเดิม
ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าวัน
ใช่ก็ สิบถึงสิบห้าวันนี่เห็นชัดเจนแล้ว
เห็นชัดเจนใบที่เขียวขึ้นแล้ว
ว่าเริ่มใบก็เขียวขึ้น
ครับ
ทีนี้พอเริ่มถึงระยะของการติดดอกติดติดผลออกมาเนี่ยมันมันทำให้มันมีความดกขึ้นไหมหรือว่ามันเห็นอะไรชัดขึ้นมาไหมนี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับแปลงนี้
สองครั้งครับ
สองครั้งแล้ว
ครับ
ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โหพอใจไหมครับพี่ที่ออกมา พอใจไหมพี่แดง
อ่าก็ก็โอเคอะค่ะ
อืมพี่เนนล่ะคนใช้
ผมก็โอเคนะผมบอกว่า หน่วยมันก็โอเค
อืม
ดูสีสีหน่วยสีอะไรสีอย่างเงี้ย
มีมีที่มันโตกว่านี้ไหมครับ
มันมันสีมันใสดี
มีค่ะ
มีอยู่ทางไหนเอ่ย
อยู่แปลงแปลงข้างบน
อยู่แปลงข้างบนที่มันโตแล้วเข้าสีใช่ไหม
เก็บขายเก็บเก็บขายแล้ว
เก็บขายแล้วด้วย
ค่ะ
วันนี้มี
มี
สามารถที่จะชิมได้ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้พี่แดงพาไปชมอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบไร่ใช่ไหมแต่ว่ารวมกัน
อ่าอ่ารวมรวมกันทั้งหมดเนี่ย
สิบไร่แต่มีบางแปลงที่สามารถที่ว่าเก็บขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว
นะวันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าองุ่นของพี่แดงโดยการดูแลโดยการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำชนิดแคปซูลนั้นผลออกมาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนเดี๋ยวบอกครับ อ่ะไปเราไปกันทางโน้นดีกว่า
องุ่นที่นี่น่ากินไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แถมปลอดสารพิษอีกต่างหาก เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงองุ่นที่สามารถทานได้แล้ว จะออกมาหวานขนาดไหน รสชาติเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ
อย่างนี้พันธุ์อะไรเนี่ยเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้บิวตี้สามแปลงเนี่ยข้างบนไปจะเป็นแบ็กโอปอ
อ๋อ นี่นี่นี่เป็นบิวตี้แต่สีคล้ายกันอ่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สีคล้ายกันแต่นี่มันจะเม็ดเล็ก
นี่นี่เป็น อันนี้เขาทำไวน์หรือว่าว่าทานสด
ทานสดค่ะ
ทานสดได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวชิมกัน
อืม ชิมได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่แดงตัดออกมาก่อน โอ้โห
แต่อันเนี้ยอย่า เอาผงเล็กก่อนจะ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 เอาหวานไว้ก่อน
อ่ะพวง อ่าอ่าพวง อ่ะพวงเล็กพวงเล็กพวงเล็กเดี๋ยวจะทานก่อน อ่ะใครอยากชิมแล้ว
เอาเลยครับ
ดีเจไปไหนครับ
อยู่นี่ครับ
ตอนนี้เขาชิมกันแล้วครับ
เอาเลยครับตามสบายครับ
สุดยอดครับคุณผู้ชม โอ้โห แทบจะขอเบรกก่อนเลยอะขอทานก่อน
เดี๋ยว
อ่ะดีเจ
ตามสบายแล้วครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะ นี่
เดี๋ยวต้อง
เอาเลย
ชิมเลยชิมเลยมาชิมให้ดูหน่อย
ปล่อยฮะอ๋อ
เดี๋ยวอยากจะตัดพวงใหญ่อยู่แต่มันยังไม่หวาน
อืม
เดี๋ยวต้องเลือกเลือกอยู่อะค่ะ
ร่วมกันชิม คิดเหมือนผมไหมรสชาติ
อือหือนี่นะ
สดสดจากไร่ หวานแบบ โหน่าทานมากเลยอ่ะอ่ะฝากไว้ก่อนครับฝากนะฮะเดี๋ยวตามพี่แดงมาก่อน อืม
แต่กล้องเป็นไงครับแต่กล้อง
พันธุ์อะไรนะพี่บอกอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้บิวตี้ค่ะ
บิวตี้คุณผู้ชมเม็ดไม่ค่อยโต ไร้เมล็ดเหมือนกัน
อ่าเม็ดเม็ดค่ะ
อ่าลูกไม่โตเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติ
ค่ะ
หวาน
หวานค่ะ
อ่าหวาน ออกแบบเหมือนเหมือนจะอมเปรี้ยวอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันอ่า
ค่ะมันจะมีหวานอมเปรี้ยว
เป็นหวานอมเปรี้ยวแต่ว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมนี่พี่พี่เนนฉีดกอแก้วนาโนไปกี่ครั้ง
นี่สองครั้งครับ
อันนี้สองครั้งเหมือนกัน โอ้โห ดีไหมล่ะครับเนี่ย
ดีครับสวยดี
ข้างบนดกกว่านี้นะ
อืม ข้างบนดกกว่าอ่ะตามมาครับ
ข้างบนก็คือ
ไป
อันนี้แบ็คโอปอ
อ่ะเราจะตามวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเดินตามมา
ค่ะ
ให้ทั่วเลยครับ
อ่า
นานๆ
เนี่ยค่ะเมื่อกี้ที่เขียวๆเมื่อกี้พอพอมัน
อ่ะอันนี้คือ
นี่มันก็จะเป็น
แบล็กโอปอลแล้ว
ค่ะ
ครับ เมื่อเมื่อสักครู่คุณผู้ชมที่เราเห็นว่ายังยังเล็กอยู่
ค่ะ
ยังเบบีอยู่มันก็ออกสีเขียวแต่ตอนนี้เริ่มโตแล้ว
ค่ะ อ่าตัวนี่เก็บขายได้แล้วค่ะ
ก็เขา นี่เก็บขายได้เขาเรียกว่าข้าวสีใช่ไหม
ก็ต้องเลือก ค่ะคือคือแบบเนี้ยถ้าเริ่มเริ่มเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่าข้าวสี
ครับ
ค่ะ
อืมประมาณไหนถึงจะเก็บขายได้ถึงจะทานได้
ก็
ตอนนี้มีเลือกเก็บได้แล้วครับ
ก็ตอนเนี้ยค่ะมีเลือกเลือกได้ค่ะมันต้องเลือกเลือก
เหรอ ฝากพี่แดงตัดลงมาสักช่อน้อยๆนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 ต้องชิมก่อน
ครับใช่ใช่ใช่ก็ต้องแล้วแต่พี่แดงก่อน
เดี๋ยว
โอ้โหสุดยอด
มันมันไม่อยากอยากตัดช่อใหญ่นั่นแหละแต่ว่ามัน
อ่าอ่าอ่า
มันคม
คนไม่หวาน เดี๋ยวต้องให้
ไปใช้กอแก้วใช้กอแก้วแล้ว
ลอง
มั่นใจได้
แล้วลองชิมดูค่ะ
โอเคครับอือคุณผู้ชม
ลองชิมดูก่อน
ไอไอช่อนี้ได้ไหม อ๋อช่อนี้มันก้านมันนี่มันน่าจะได้
อืม
หวานไหมคะ
สุดยอดครับ
เปรี้ยว เปรี้ยวหรือเปล่า
อมเปรี้ยวครับแต่ว่ามันมันก็ไม่
มันยังไม่ลืม
อ่า
เอาต้นนี้ต้นนี้อ่าอ่าอันนี้
อืม อืม
มีที่เดียวนะ
หวาน
ได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์ มีที่เดียวนะอำเภอพร้าวสวนองุ่นคุณยาย
เนี่ยค่ะ
มีที่เดียวเหรอ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ใช้กอแก้วของเราประจำ
ครับคุณผู้ชมฮะ นี่เลย รสชาติกำลังน่าทานใครไม่ทานไม่รู้ดีเจจะลองไหมครับ
ลองหน่อยสิครับ
อ่า ตากล้องไม่มีสิทธิ์นะ
เขาบอกเวลาเวลาจะตัดองุ่นชิมดูต้องตัดปลายช่อ
อ๋อ
เพราะว่าปลายช่อมันจะสุกทีหลัง
สุกทีหลังถ้าหาว่าไปชอบหวาน
หวานค่ะข้างบนหวานเลยค่ะ
ก็ตัดได้เลย โอเค
นี่คือสูตรอีกสูตรหนึ่ง
ฝากไว้ก่อนครับ
ครับ
ชั่งน้ำหนักไว้แล้ว ครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่แดงพาชมอีกนะฮะ ดูด้วยว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณ
เนี่ยจุดจุดเยอะจุดนู้นไปเยอะ
อยู่ ครับ
แถวนี้แถวนี้มันจะมีแถวนี้
อืม อ่ะมามา
ต้นนะข้างบนนี่ก็ใหญ่
เอาดีดีกว่า
ข้างบน
เนี่ย นี่ไง
ตอนนี้ใหญ่ข้างบนนี่ก็ใหญ่
อืม
เอ๊ะมันดกเลย
ผลงานของกอแก้ว
ดกดี
ค่ะ
ใหญ่มาก
เนี่ยค่ะนี่ก็ใหญ่
อ่ะ ถือโอกาสยืนอยู่แถวนี้ก่อนครับ
กินนั่งนั่งก็ชื่อแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนะ
ก็
ถือโอกาสนั่งคุยกันก่อนก็ได้
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดมาก พี่เนนี่มีหน้าที่ในการดูแล
ครับผม
จริงๆแล้วทำประสบการณ์ในการทำองุ่นของพี่ ทำมานานยัง
ครับ ก็หลายปีแล้วครับ
อืม
คือโรงเรียนแกมาปลูกให้
ครับ
พอพอมันขึ้นต้นโรงเรียนมาปลูกให้ได้ประมาณห้าหกเดือน แกกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
แกกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ทำเองเลยตอนนั้น
อืมอืม
ทำศึกษาดูพอดีว่าไปเจอคน
ครับ
แถวราชบุรีนั่นแหละ
ครับ
ดำเนินสะดวกเขาก็แนะนำวิธีการทำก็ทำก็ทำมาทีนี้ว่าตอนหลังมาพอดีว่าลูกสาวจะคลอดลูกแล้วก็มันเหนื่อยมันมันเหนื่อยอะบอกตรง
ครับ
เหนื่อยการดูแลองุ่นนะต้องดูแล
เอาใจใส่ทุกวัน
ค่ะ
อืม
เหมือนเรื่องลูกอ่อนอะ
ทุกวัน อ่า
เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนเลย
ค่ะก็เลยก็เลยโทรไปหาลุงเนนว่าลุงเนนว่างไหม <laughs> ว่างมาอยู่ช่วยงานไหม
ครับ
<laughs> พอดีแกเพิ่งกลับมาค่ะกลับมาได้ยังไม่ถึงปี
อืม ครับแต่ผลผลิตที่ออกมากับความเหนื่อยของเรามันคุ้มไหม
มันก็คุ้มนะ
คุ้มใช่ไหม
คุ้มครับ
ทีนี้การดูแลการใส่ปุ๋ยต่างๆการใส่ปุ๋ยทางดินเอยหรือว่าการฉีดพ่นทางใบนะครับเป็นระยะระยะ ทำให้ผลมันถึงได้ออกมาแบบนี้ทั้งหมดนะองุ่นที่เคยปลูกมาเนี่ยมันดกแบบนี้ไหม
ดกเหมือนกันครับแต่มันเป็นใช้เคมีเยอะ
อ๋อบางแปลงมันดกแต่ว่ามันใช้เคมี
ดกเหมือนกันแต่ใช้เคมี ใช้เคมีเยอะ
นะครับแล้วก็รสชาติอาจจะไม่ไม่หวานไม่ไม่ดี
ไม่ไม่มันต่างกันครับ
ต่างกัน
ครับ
นะครับ พี่เนนมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมที่ทำองุ่นหรือว่าคิดจะทำองุ่น ถึงการใช้กอแก้วนาโนครับ
ผมก็อยากจะฝากว่าถ้าทำองุ่นก็ต้องดูแลให้ถึง
ครับ
แล้วก็ ยาสารเคมีไม่ต้องใช้เยอะ
ลดลงมาเลย
ลดมาเลยครับ
เพราะว่า องุ่นนี้ใช้บริโภคสด
ครับผม
ไม่อยากจะให้มีผลกระทบกับผู้บริโภค
พี่เนนแล้วแล้วใช้กอแก้วแล้วพี่เนนมั่นใจว่าเป็นยังไงบ้างพี่ว่ามัน
ครับผม
ไม่ไม่เพราะว่าเวลาพ่นแล้วมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
ครับผม เอ่อการ ใช้กอแก้วนาโนเนี่ย มันมีผลอย่างหนึ่งองุ่นเราหายเครียดด้วย
ครับ
อ่ามันมีโรคคลายเครียด คือเราใช้ตัวนี้มาแล้วคือโรคคลายเครียดมันจะไม่มี
อืม อ๋อครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนอกจากที่จะช่วยองุ่นสมบูรณ์
ครับผม ครับผม ครับ
นะผลผลิตออกมาดี
ครับ
นะครับยังช่วยองุ่นมันมีโรคเครียดด้วย
ครับผม
เหมือนกับคน
เหมือนคนเราเนี่ยเหมือนคนเราเราเวลาใครเครียดมาก็ต้องไปหายากินอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่อันนี้ไม่ต้องมันใช้กอแก้วนาโนแล้วมันก็หายเครียด
พอไม่เครียดนี่ทำให้ผลผลิตออกมาดีใช่ไหม
ครับ
ลูกสวยลูกดก
ลูกสวยครับผม
รสชาติดี
ครับ
อืมนี่กอแก้วนาโนช่วยได้
ครับผม
ครับสองเกลอมหัศจรรย์ครับกอแก้วนาโนชนิดน้ำแล้วก็ชนิดแคปซูลครับพี่แดงนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของไร่องุ่นคุณยายนะครับเห็นลุงเนนเอากอแก้วนาโนมาฉีดมาใช้ผลออกมาได้ชิมได้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ พอดีเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเข้ามาดูองุ่นนะถ้าเห็นว่าเออองุ่นมันไม่สวยนะก็แบบ ยังไงดีหาอะไรมาใส่ลองดูซิ
ครับ
ก็พอดีว่าคุณดอกรักอ่ะเขามาแนะนำให้ใช้
ครับ
กอแก้วนาโน
ครับ
ค่ะก็ลุงเนนก็เลยเอามาใช้
ครับ
แล้วก็คือถ้าเวลาเข้ามาในไร่ก็จะต้องเดินดูเดินดูก็ดูว่าเออมันมีความเจริญเจริญขึ้นสวยขึ้นนะคะให้ผลผลิตดีขึ้น
ดีขึ้น ครับ
ก็ องุ่นก็ไม่เครียดคนก็ไม่เครียดค่ะ
<laughs> อย่างนี้ไม่ต้องเครียดแล้วครับโอ้โหนี่นี่ขนาดว่าเดินดูมาเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถึงครึ่ง
ครับยังมีเยอะครับยังมีเยอะ
นะครับก็เห็นแล้วโอ้โหเจริญหูเจริญตา
ครับ
ดูแลชื่นใจนะครับกลับไปยังอยากจะไปไถอย่างอื่นทิ้งทำองุ่นแทนเหมือนกันครับอ้าวดีเจ
ครับ
ที่มีโอกาสได้มาแนะนำให้ทางไร่องุ่นใช้กอแก้วนาโนเป็นยังไงบ้างมาเห็นผลงาน
โอ้โหประทับใจตัวเองมาดูทุกวันครับเพราะอยู่ใกล้สถานีวิทยุ
ครับผม
ตอนเช้าจะเดินมาดูละ <laughs> ดูผลงานนะ
ครับ ในฐานะที่เป็นดีเจนะถ้าคนเขาอยากจะมานี่มีเห็นเมื่อกี้เข้ามามีเก็บค่าผ่านประตู
ดู ครับผม
ค่ะ
นี่รับนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ประ
มีรับรับรับด้วย
ประกาศได้ไหมตรงนี้บอกได้ไหม คนอยู่ใกล้อยากมาดูคนอยู่ไกลอยากโทรเข้ามาสอบถามได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่แดงบอกเบอร์นิดหนึ่ง
อ่าเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์นะคะ
ครับ
สองหนึ่งหนึ่งหกหกแปดสี่
ครับ
แล้วก็เบอร์ลุงเนน จำไม่ได้
ผมก็ศูนย์แปดแปด
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
ห้าหกสองหนึ่ง
ครับ ถ้าใครสนใจนะที่จะมาดูไร่องุ่นของคุณยาย
ครับ คุณยาย
นะครับหรือสนใจที่จะนำผลิตภัณฑ์กอแก้วนาโนสองเกลอมหัศจรรย์ไปใช้กับพืชชนิดไหนก็แล้วแต่
ครับ ได้ทุกอย่าง
ติดต่อพี่แดงไม่สะดวกนี่เลยดีเจ
ได้ ดอกรักครับ
ดอกรัก
ครับผม
บอกเบอร์คุณผู้ชมนิดหนึ่ง
ก็สถานีวิทยุ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ อำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่แปด นะครับ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่แปด ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของผู้ที่ได้ดูแลสวนองุ่นทั้งเจ้าของไร่องุ่นแล้วก็ดีเจดอกรักที่มีโอกาสได้มาแนะนำ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้กับทางไร่องุ่นคุณยายได้ใช้ผลออกมาทุกคนก็ประทับใจ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทั้งลุงเนนทั้งพี่แดงนะครับและก็ดีเจดอกรักครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การปลูกองุ่นการใช้กอแก้วนาโนเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับไร่องุ่นคุณยายผลออกมาก็โอ้โหนี่ต้องบอกว่าประทับใจเดินไปยังไงก็ยังไม่ไม่หมดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พร้อมๆกันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมองุ่นนอกฤดูที่นี่ดกและรสชาติหวานมากเลยทีเดียวปลอดสารพิษอีกต่างหากต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์กอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลและสำหรับใครไม่ว่าจะปลูกพืชไร่พืชสวนไม้ผลไม้ประดับก็สามารถใช้กอแก้วนาโนได้นะครับเพราะจะช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษที่สำคัญปลอดภัยทั้งคนฉีดและคนทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้หนึ่งเม็ดใช้ไม่ดียิน